สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่2นะ ตุลาคมนะครับ 2567 วันนี้ก็พาเพื่อนๆขึ้นมาชม ทุเรียนเบญจพรรณเนาะ ผมชอบอย่างหนึ่งครับคือมันโตเร็วนะผมว่าเนาะ ก็อายุ1ปี8เดือนกับ12 วัน 11 วัน ก็ได้ประมาณนี้แล้วครับ เป็นทุเรียนเสียบข้างเนาะหนามดำแถวนี้ครับมันมีทั้งหมด9ต้น รวม2ต้นข้างบนนี้เนาะ2ต้นข้างบนนี้ส่วน2ต้นนู้นก็จะเป็นพวงมณี ครับ ซึ่ง หนามดำ มันโตเร็วมากเนาะ พอหลังจากหน้าฝนมา ก็แล้งได้ประมาณ 3-4 วันแล้วครับใบมันก็เริ่มจะ เข้มแล้วเนาะ แล้วก็จะมีการแทงปีขึ้นมาใหม่ครับ มันเริ่มแทงปีแล้วเนาะ เนื่องจากรอบใบมันใบเร็วมากครับผมก็ทำการ ตัดแต่งกิ่งที่มันดูแล้วรกๆครับ ซึ่งผมกลัวมากครับกับเพลี้ยหอย ตอนนี้ช่วงนี้ทางใต้เราก็เริ่มจะระบาดเนาะ ก็ฉีดพ่นยาไป2รอบแล้วก็คุมไข่ไปแล้วครับ มันก็เริ่มแทงปีขึ้นมาใหม่เนาะรอบใบมันเร็วมากครับ แล้วก็ใบมันก็จะเยอะ มันก็จะรกครับเป็นแหล่ง เพาะพวกเชื้อต่างๆครับพวกเพลี้ยต่างๆเนี่ยครับ มันเริ่มแตกใบทั้งที่ใบมันเริ่มเพสลาดเนาะมันก็เริ่มแตกใบแทงปีขึ้นมาใหม่ ในส่วนของหญ้าเนาะก็หลังจากฉีดยาไปแล้วมันก็เริ่ม ที่จะ ขึ้นแล้วครับหญ้า ฉีดยาไป1รอบ ในรอบปีที่ผ่านมาครับ เนื่องจากเราตัดหญ้าไม่ทันเนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆหญ้ามันก็ขึ้น เร็วมากครับ ส่วนแถวแรกเป็นมูซันคิงเนาะมูซันคิง9ต้น ก็สวยบ้างไม่สวยบ้างครับ ต้นนี้ก็ทำการตัดแต่งไปนะเนื่องจากเพลี้ยหอยมันเริ่มที่จะลงแล้วครับ ก็มีเยอะพอสมควรก็ตัดแต่งให้มันโล่งเลยฮะ โอเคเนาะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับก็พามาชมทุเรียน เบญจพรรณเนาะในส่วนของมูซันคิงหนามดำแล้วก็พวงมณี ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ